สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ ทุกคนวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะคะ FC ค่ะวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมา FC ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 26 ทุกคนลาวสตาร์ช่วงนี้จะหลุดนะคะ ทุกคนไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะใจลองไปเทียบกับสูตรเดิมที่ใจเคยทำก่อนหน้านี้เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วเมื่อก่อนก็เข้าดีเหมือนกันเนาะพี่น้อง สูตรเก่าก็หลุดหมดทุกวันที่ใจคำนวณย้อนมา 4-5 วันนะคะ ทุกคนสูตรใหม่ที่ใจคำนวณอยู่ตอนนี้ที่ใจใช้อยู่เป็นประจำก็หลุดนะคะ ทุกคนค่ะ ใจถาม FC ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ FC ก็บอกว่าไปต่อนะคะ มีเข้ามีหลุดต้องขอบคุณมากๆที่ FC เข้าใจนะคะ จะให้เด่น 3 และ 2 มา 8 8 9 0 6 ทุกคนมาเข้า 6 ของวันถัด ช่วงนี้เลขมักจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนลาวสตาร์ถ้าวันไหนหลุดมันจะไปย้อนอัพกลับมาอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนมาเข้า 6 ของวันที่ 25 ทุกคนมาเข้า 8 8 9 0 6 เลขเด่นประจำวันมาเลข 9 เลข 4 หลุดค่ะทุกคน 3 กับ 2 ไม่ใกล้เลยนะคะ ทุกคนเอาจังใดพี่น้องสิตามต่อบอหรือบ่ตามขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องเด้อค่ะเด้อมันก็มีมือเข้ามือหลุดเนาะพี่น้องแต่เวลาแต่หลุดนี้ช่างยาวนานเหลือเกินพรุ่งนี้วันที่ 27วันที่ 27ใจก็อยากให้ทุกคนปังๆกันทุกคนสาธุนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนขาพิจารณาดูดีๆ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่ 27 ใจได้มาเลข 4 และเลข 3 นะคะ FC ขาเรามาดูค่ะ คู่ความน่าจะเป็นทุกคน 4 ค่ะ 48 84 49 94 40 04 46 64 3 ค่ะทุกคน 34 43 3883 3993 3663 คู่ตัวเด่นวันนี้ 3443 นะคะ FC ค่ะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่ใจมัก 4004 พี่น้อง ชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนค่ะ เฮาก็บ่สามารถทราบได้พี่น้องว่าเพิ่นสิเข้าหรือเพิ่นสิหลุด หรือเพิ่นสิมาเลข 3 กับเลข 2 วันที่ 26 เฮาก็บ่รู้พี่น้อง เอา คู่ตัวเด่นเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมาดูค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 เลข 5 กับเลข 0 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบ ทุกคนวันนี้ตัวเลขจับยากตัวเลขเยอะ ใจจับคู่ไม่เต็มสปริงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนไม่จับไม่ครบ ถ้าไม่ชอบนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นแนวทางนะคะ 4 กับ 3 เด่นแยกเป็น 4554 4004 4554 บริจับให้ค่ะทุกคนจับแต่ 4004 3 ค่ะ 3553 3003 ไม่ได้จับให้ทั้งสองคู่ เสียดายพี่น้องเสียดายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็เลยจับแต่สถิติไม่ได้จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน พี่น้องก็แล้วแต่มักได้ชอบด้วยพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเอา ใจเป็นได้แค่ผู้วางแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 27 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะพี่ขา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขุทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ